ในเบื้องต้นนี้ก็ให้ว่าตามอาตมาทุกคน ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาหงายทับมือซ้าย วางไว้บนตัก ร่างกายนั่น เมื่อหลับตาแล้วก็จะไม่เห็น จะเห็นก็ต่อเมื่อเราลืมตาขึ้นมา เพราะฉะนั้น คำว่าอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราหลับตาลงไปแล้วเราจะเห็นเป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้น ลมหายใจ ที่เราหายใจอยู่ จึงไม่ต้องไปคำนึงถึง เพียงแต่ว่าใจนั่นถ้าจะนึกไปในที่ต่างๆเราก็ควบคุมให้อยู่ที่พุทโธ กำหนดที่พุทโธไว้ในจิตใจได้แล้ว ถือว่า จิตเราเป็นสมาธิ สมาธินั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยาก เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ ทุกคนทุกคน การทำสมาธิ เพื่ออะไร ทำสมาธินั้นเพื่อให้เกิดพลังจิต ข้อนี้เป็นจุดมุ่งหมาย เราจงพากันเข้าใจว่า มนุษย์คนทุกคนนี่จุดมุ่งหมายอยู่ที่ตรงไหน มนุษย์ทุกคนจุดมุ่งหมายอยู่ที่ตรงต้องการความสุข ไม่ว่าจะไปแสวงหาสิ่งใดๆทั้งหมดอันมีอยู่ในโลกนี้ จุดต้องการก็คือต้องการอยากได้ความสุข ในที่ตรงนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แนะนำหนทางเพื่อที่จะให้ถึงซึ่งความสุขเอาไว้แล้ว เพราะอะไร เพราะว่า พระองค์ก็ได้ พบความสุขอันนี้ด้วยพระองค์เอง และพระองค์ก็ต้องการอยากจะให้ทุกๆคนนี้ได้รับความสุขอันนี้ด้วย ดังนั้น พระองค์พระพุทธองค์จึงได้ มีความอุตสาหะ ที่จะแนะนำสั่งสอนประชาชน ซึ่ง พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่ามนุษย์ทุกคนนี้คือบุถุชน บุถุชนแปลว่าผู้หนาไปด้วยอาสวะกิเลส หมายความว่า เราลืมตาอยู่ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ตาในไม่ได้ลืม เราลืมแต่ตานอก ตาในของเรายังไม่ได้ลืมขึ้นมา เพราะฉะนั้น เมื่อตาไม่ลืม จะมองเห็นนั่นเป็นไปไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องลืมตาขึ้นมา ด้วยเหตุนั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ทรงตรัส เปิดหมายความว่าพระพุทธเจ้าเปิดโลก ความจริงก็คือเปิดตาใน ให้ทุกคนนั้นได้มาพบตาในนั่นเอง ตานอก ที่เราพากันลืมและพากันมองเห็น สีแดงสีขาวสีเขียว มองกันเห็นนานับประการนั้น ล้วนแต่เป็นตานอก สีสันวรรณะของโลก ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดกิเลส นานับประการ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า มีการลืมตาใน เราก็จะได้เห็นสิ่งที่ นอกเหนือไปจาก สีสันวรรณะต่างๆในโลก การที่จะลืมตาในได้นั้น ต้องมีเหตุผล ต้องมีพลัง พลังหมายถึงพลังจิต ถ้าไม่มีพลังจิต ตาในก็ลืมไม่ขึ้น เพราะฉะนั้น มหกรรมต่างๆ คือการกระทำที่ ต้องอาศัย ความอดทน ความเพียร ความอุตสาหะบากบั่น ต่อสู้ เพื่อให้เกิดขึ้นซึ่งพลังจิต อันนี้เราจึงเรียกว่าเป็นมหกรรม ถ้าเรา ไม่ใช้ พลังจิตอันนี้ เราจะไม่สามารถ ลืมตาในได้ เพราะอะไร เพราะว่า ตาในของเรานั้น ได้ถูกมัดลึงตรึงตา มัดลึงตึงตรา คือหมายความว่าปิดสนิท ด้วยเหตุอย่างนี้ มนุษย์ในโลก ต่างคนต่างก็พากันแสวงหา การแสวงหาต่างๆนั้น เป็นไปกับด้วยความฟุ้งซ่าน เป็นไปกับด้วยอารมณ์ เป็นไปกับด้วย ในสิ่งที่ไหลไปตามอารมณ์คือหมายตาม ตามโลก เพราะฉะนั้น เมื่อ มาถึงคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา จึงมี จึงมีความพูดที่เรียกว่า ทวนกระแส หมายถึงทวนกระแสโลก คำว่าทวนกระแสนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงใช้อยู่ตลอดเวลา อริยบุคคลขั้นแรกคือท่านพระโสดาบัน ก็ได้ถือว่าเป็นผู้ที่ทวนกระแสมาแล้ว ทวนกระแสโลกมาแล้ว ถ้าเราจะคิดถึงว่าผู้ที่ได้สำเร็จพระโสดาบันนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีครอบครัว หรือจะเป็นผู้ที่ไม่ต้องทำการทำงาน ออกไปบวชอย่างเดียว ความคิดเช่นนั้นไม่ถูกต้อง ความจริงแล้วพระโสดาบันนั้น ทำงานได้ อย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา เธอ เป็นหญิง และได้แต่งงานด้วย แต่ว่าเธอ ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันก่อนแต่งงานแล้ว และเมื่อเธอแต่งงาน ก็ยังมีลูกชายลูกหญิงอีกตั้งยี่สิบคน แล้วก็บริหารความเป็นเศรษฐี เศรษฐีมหาศาล จนกระทั่งสามารถสร้างวัด ถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ วัดที่ นางวิสาขาสร้างถวาย ก็คือวัดปุพพาราม เมื่อเราหวนมาพิจารณาเช่นนี้ เราก็จะรู้ได้ว่า คน ที่ มีความเป็นอยู่เป็นฆราวาส มีหน้าที่ราชการ มีหน้าที่พ่อค้ามีหน้าที่ชาวนา มีหน้าที่แม่บ้าน ต่างก็สามารถจะสำเร็จพระโสดาบันได้ เพราะว่า พระโสดาบันนั้น เพียงเพื่อ ตัดวิจิกิจฉา คือความสงสัยเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม พระโสดาบัน จะต้องเป็นผู้ที่ มีพลังจิตแล้ว กำลังจิตที่ได้สะสมมานั้น นางวิสาขา ได้สะสมพลังจิตมานี้เท่าไหร่ ในตำนานกล่าวว่า นางวิสาขานั้น ได้สะสมพลังจิตนี้มาถึงสี่แสน เอากันว่าสี่แสน สี่แสน ไม่ใช่ธรรมดาสี่แสนปี สี่แสนปีนี่ก็มากเหลือเกิน แต่ว่าสี่แสนปีถึงสิบครั้ง อย่างนี้เป็นต้น กว่าแต่ที่นางวิสาขาจะเข้ามาเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ได้มาเป็นพุทธอุปถากพระพุทธเจ้า ผู้ที่จะมาเป็น พุทธอุปถากพระพุทธเจ้านั้นต้องมีฐานะดี นางวิสาขานั้น เฉพาะ ค่าน้ำอบน้ำหอม ที่ชโลมกาย ราคา น้ำอบน้ำหอมนั้น บิดา ได้ส่งเงินไว้ให้เฉพาะน้ำหอม หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน อันนี้เฉพาะค่าน้ำอบเท่านั้น เพราะฉะนั้น ในการบริหารงานต่างๆในฐานะเป็นเศรษฐี ก็ต้องมีกิจกรรม ที่จะต้องกระทำ ในการปกครองในการค้าขาย ในการทำกิจการงานต่างๆไม่ให้ทรัพย์สินสมบัติเหล่านี้ต้องหมดไป ด้วยเหตุอย่างนี้ ในการที่พวกเราท่านทั้งหลาย ที่จะมาดำเนินชีวิต ของเรา ด้วยการมีสมาธิ เพื่อที่จะประกอบกิจการงานนั้นย่อมทำได้ การที่เราได้ทำสมาธิเข้าขั้น อย่างน้อยที่สุดก็คือตติหรือจตุตถฌาน ตติหรือจตุตถฌานนั้น ได้รับความชำนาญพอสมควร ในการที่ ผู้ทำสมาธิ ในเบื้องต้น ถ้าหากว่า อยู่เพียงปฐมฌานนั้น ยังทำอะไรไม่ได้ หรืออยู่ในเพียงทุติยฌานนั้นก็ยังทำอะไรไม่ได้ แต่พอเข้าถึงตติยฌานนั้น เริ่มที่จะดำเนินมรรคได้แล้ว หรือถ้าหากถึงจตุตถฌานแล้วก็ดำเนิน ดำเนินมรรคได้เลยทีเดียว แต่การที่ มีจิตใจ ที่เป็นสมาธินั้น สามารถที่จะควบคุมกิจการงานได้ดีกว่า บุคคลผู้ที่ไม่มีสมาธิ เพราะบุคคลผู้ที่ มีสมาธิเป็นเครื่องกำกับนั้น สามารถที่จะระงับยับยั้ง ในสิ่งที่จิตใจกำลังรุ่มร้อน ใจคนนี้ พระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสว่าราคะคินาโทสคินาโมหคินา ไฟ คือราคะ ความกำหนัดยินดี ไฟ คือโทสะความร้ายกาจ ไฟ คือโมหะได้แก่ความหลง อันนี้ เป็นเครื่องที่เผาจิตใจ ให้รุ่มร้อน เมื่อความร้อนอันนี้ มันมาก หมายความว่า เราไม่สามารถระงับมันได้เลยแม้แต่นิด มันก็จะต้องระอุ เรียกว่าร้อนระอุ เมื่อร้อนขึ้นมาแล้วมันจำเป็นที่จะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งลงไป สิ่งนั้นจะผิดหรือสิ่งนั้นจะถูก ข้อนี้ไม่คำนึงถึง เพราะว่าไม่สามารถจะควบคุมจิตใจได้แล้ว เมื่อไม่คำนึงถึง การกระทำอันนั้น ก็เลยก้าวก่ายไปจนถึง ความหยาบช้า หยาบช้าไปจนกระทั่งถึงผิด เรียกว่าผิดศีลธรรม จนกระทั่งถึงขั้นที่ว่า ทำตนให้อยู่ในเปลือกตมที่ต่ำสุด อันนี้คือความร้อนที่เกิดขึ้น ไม่สามารถระงับได้ อาจจะถึงฆ่าฟัน อาจจะถึงสงคราม อย่างนี้คือความร้อนที่กดดันอยู่ภายในจิตใจ อาจจะเป็นบุคคลผู้ที่งมงายที่สุด ในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ บุคคลผู้นั้นอาจจะเรียนมาถึงด็อกเตอร์ มีความรู้สูง แต่ว่าโมหะยังกำจัดไม่ได้ โมหะยังอยู่ในจิต เขาอาจจะหลงไปจนกระทั่ง ไม่รู้ว่าจมบาดาลลงไปถึงไหน ทำไม ก็เพราะว่าโมหะตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจนั้นไขว้เขว คือตัดสินใจอะไรลงไปก็ไม่ได้ เชื่อต้นไม้ภูเขา เชื่อภูภูเขาใหญ่ๆก็ว่าผีเยอะ ต้นไม้ใหญ่ๆก็ว่าผีเยอะ อะไรก็ว่าไป ตลอดจนกระทั่งการงมงายในสิ่งที่ไม่ไม่น่าจะไป ไม่น่าจะคิดว่าบุคคลชั้นด็อกเตอร์จะต้องไปงมงายถึงขั้นนั้น อันนี้คือกิเลสที่เรียกว่าเป็นที่โมหะที่เผาให้ร้อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ปลดเปลื้องไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่ปลดเปลื้องได้ด้วยประการทั้งปวง พระพุทธเจ้านั้นแนะนำหนทางให้ เพื่อให้ชาวโลกได้พากันระงับ ระงับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ระงับสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โลกก็คงจะสงบลงมาได้ ทำไมถึงได้กล่าวเช่นนั้น เพราะว่าถ้าหากว่าเราปล่อยให้ชาวโลกมีความร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรจะเกิดขึ้น การทำสงคราม การยื้อแย่งแข่งดี การเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าการที่กระทำแบบดุร้าย ด้วยอาศัยความโลภความโกรธและความหลงเหล่านี้ ทีนี้ถ้าหากว่าจะทำการลดระดับ ไม่ให้ไฟเหล่านี้มันจะร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะทำยังไง ในทางพระพุทธศาสนาได้สอนลงไปให้ทำจิตใจ เพราะความสงบนี้ สามารถที่จะมาเสริมพลังจิต ให้จิตของเรานี้ ลดระดับ จะราคะความกำหนัดยินดีก็ลดระดับ จะโทสะความร้ายกาจก็ลดระดับ จะโมหะความหลงก็ลดระดับลงไป ไม่มีอะไร ที่จะมาลดระดับ ราคะโทสะโมหะนี้ออกไปได้นอกจากการทำสมาธิ ไม่มีอะไรที่จะมาลดระดับพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อชาวโลก ได้พากัน มีแต่เพิ่ม หมายความว่าพลังจิตมีแต่ใช้ ใช้ไปมากๆจนกระทั่งจะหมดอยู่แล้ว แล้วก็ ไฟต่างๆราคะโทสะโมหะมีแต่จะเพิ่ม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอันตรายที่สุดสำหรับโลก เพราะว่ามนุษย์สามารถที่จะ พัฒนาตัวเอง ให้มีความก้าวไกล ทั้งในด้านวัตถุและในทั้งด้านจิตใจ ทางด้านวัตถุก็มีตั้งแต่เกวียนไปถึงรถยนต์เรือบินจรวด คอมพิวเตอร์ต่างๆวัตถุ ด้านจิตใจก็สามารถพัฒนาจากบุถุชนเป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนเป็นอริยชน ได้ถึงที่สุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมนุษย์นี่แหละสามารถที่จะพัฒนา ตัวของตนเองนี้ให้เจริญไปได้อย่างยิ่ง บางคน มีความรู้ มีความฉลาดมาก ในด้านทางโลก แต่ว่าขาดความรู้ความฉลาดในด้านทางธรรม เขาก็เตลิดเปิดเปิง ไปกันไปเรื่อยๆ เรียกว่าไปกันจนแก่จนตาย อยู่ในท่ามกลางแห่ง ไฟทั้งสามกองคือราคะโทสะโมหะ เป็นไปตามเรื่องราวอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่า โลกทั้งโลก สามารถที่จะมาอยู่ภายใต้คำสั่งสอน ของพระพุทธศาสนา นำเอา ข้อปฏิบัติ ในทางจิตใจนี้ ไปปฏิบัติกัน ให้ลดระดับ ความร้อนภายในจิตใจลง ทั่วทุกหนแห่ง อะไรจะเกิดขึ้น ความสงบสุขในโลกจะเกิดขึ้น ความเบียดเบียนกันก็ค่อยๆลดลงไป อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น การที่เรา มองโลก มากมายก่ายกองอย่างนั้น มันก็เหมือนกันกับ เรามองดูภูเขา ว่าทำไม เราถึงจะตัดภูเขาเหล่านี้ให้มันแบนเป็นหน้ากลองได้ ตกลงมันก็ทำไม่ได้เพราะมันมากมายเกินไป ที่จะไปตัดภูเขา ในโลกนี้ให้มันแบนเสมอกัน ก็จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราก็จะต้องจัดสรร จำเพาะที่มีศรัทธา คือความเชื่อ ภาษาทะความเลื่อมใส ดังนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ทรงจัดสรรบุคคลไว้สี่ประเภทด้วยกัน สี่ประเภทนั้นพระองค์เปรียบด้วยอะไร พระองค์ก็เปรียบด้วยดอกบัวสี่เหล่า เหล่าหนึ่งนั้น เกิดไม่ได้ เป็นภักษาแห่งปลาและเต่า มันกินไปแล้ว เมื่อมันกินไปแล้วมันก็ไม่มีหนทางที่จะ เกิดขึ้นมาได้ แล้วยังมีดอกบัวอีกชนิดหนึ่งเกิดขึ้นมาได้ผ่านจาก ภักษาแห่งปลาและเต่าแล้วมาอยู่ในกลางน้ำ แล้วดอกบัวอีกชนิดหนึ่งนั้นก็เกิดขึ้นมาแล้ว พ้นมามาอยู่เสมอน้ำ แล้วดอกบัวอีกเหล่าหนึ่งนั้น ก็เกิดไปพ้นน้ำไปแล้ว อย่างนี้ พระองค์ก็เอามาเปรียบเทียบกับมนุษย์ในโลกนี้ว่า พวกที่เป็น ภักษาแห่งปลาและเต่านั้น เรียกในชื่อบาลีว่าปะทะปรมะ ถ้าอยู่ในกลางน้ำนั้นเรียกชื่อบาลีว่าเนยยะ ถ้าอยู่เสมอน้ำนั้นเรียกชื่อบาลีว่าวิปติตัญญู ถ้าหากว่าพ้นไปแล้วจากน้ำนั้น เรียกชื่อบาลีว่าอุคติตัญญู อันนี้ก็เป็นภาษาบาลี เรามาจำแนกกันออกว่า ปทะปรมะนั้น หมายถึงพวกใด ปทะปรมะนั้นหมายถึงพวกที่อยู่ต่ำสุด ในโลกนี้จะมีจำพวกหนึ่ง อยู่ต่ำสุด ต่ำสุดนั้นคิดไม่ถึงว่ามีพระนิพพาน คิดไม่ถึงว่ามีสวรรค์ คิดไม่ถึงว่า คนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคิดไม่ถึง เพราะจะคิดเท่าไรก็คิดไม่ถึงเพราะจิตใจมันต่ำเกินไป เมื่อต่ำเกินไปอย่างนั้น ก็ไม่อยากที่จะมาปฏิบัติ ทำบุญก็ทำไม่ได้เพราะไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าการทำบุญทำไปทำไม